ไปไหนมาเนาะ แม่ไม่อยู่ตั้งหลายชั่วโมง ไม่ให้เฝ้าบ้าน หนูไปไหนมา Teddy นะ Teddy นะ ไปไหนมาครับ ไปไหนมา ไอ้อ้วนไปไหนมา ไปไหนมา Good boy ยังไง เฝ้าบ้านเหรอเนี่ย อย่างเงี้ยเหรอ ป๊าป๊ามาดูลูกตัวเองนี่นะ ป๊าป๊าเอ้ยนะ เด็กคนเนี้ยมันดื้อนะ มันทะลึ่ง มันไปไหนมา ฮะ ไปไหนมาครับ ไปไหนมาครับ เหนื่อยเนี่ย ไปไหนมาครับ ฮะ ไปไหนมาครับ อ้วนไปไหนมาครับ นั่นน่ะ ได้ยินเสียงป๊าป๊าน่ะ เดินไปนู่นแล้วน่ะ ได้ยิน He can hear you talk and then นี่ดูดิ ไปไหนมาครับ ฮะ Good boy ทะลึ่งอยู่นะ เลยนอนเลยนะ นอนตรงนี้เลยนะ ไม่ต้องไปไหนแล้วนะ ดูดิ เออ Teddy นะ ทะลึ่งอยู่นะ ดูดินะ ไม่อยู่บ้านเลยนะ ตั้งแต่แม่ออกไปอ่ะ ไม่อยู่บ้านเลยนะ ตั้งแต่ออกไปนะ รู้เลยนะ มันดื้ออะ รู้เลยนะ รู้เลยนะ นอนเลยนะ นอนเลยนะ ทะลึ่งจริงเลยนะน่ะ ท่านี้รู้เลยเหนื่อยมากเลยเนี่ย